เพึ่งพากันตั้งใจสํารวมจิตใจของตนให้นแน่วแน่การนี้เวลานี้เป็นเวลาที่เรามาประชุมพร้อมเพียงกันเพื่อฝึกขนกายวาจาใจให้เข้าถึงความสง,งบ กายก็อยู่นิ่งๆวาจาก็ไม่พูดอะไรเลยในขณะนี้ใจก็พยายามน้มสติย่างเข้าไปตามลมหายใจเข้าหายใจออกให้สติมันย่างเข้าไปถึงจิตไปควบคุมจิตไว้ภายในจิตนี้ถ้าสติย่างเข้าไปถึงแล้วมันหยุดคิดได้เลย การที่มันคิดไม่หยุดก็เพราะสติมันยังเข้าไปไม่ถึงควบคุมไม่ได้มันจึงได้คิดไม่หยุดไม่ย่อนเลยมันไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรให้เข้าใจตามปกติของจิตนี่มันก็ต้องคิดถึงเรื่องราวต่างๆเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นแหละแล้วทีนี้การที่เราจะหยุดคิดลงไปได้นั้น ก็เมื่อสตินี่ยมันยังเข้าไปถึงจิตได้เลยเมื่อสติมันยังเข้าไปถึงจิตแล้วมันหยุดคิดได้ลองทําดูต่างคนต่างต้งตองทําถ้าเราไม่ทำจิตเกี่ยวกับการอบรมฝึกฝนจิตใจนี้แล้วก็ไม่ทราบว่าเราจะไปทำอะไระในพระพุทธศาสนานี้นะ ก็ให้คิดดูให้ดีกิจอันสำคัญที่สุดก็คือการฝึกขนอารมณ์กายวาจาจิตนี้เองไม่ใช่ว่ามันจะมีกิจธุระอื่นใดที่สำคัญกว่านี้ไม่มีในพุทธศาสนานี่ก็พราะสาธา ที่พระอ,องค์เจ้าได้ทรงตัดสรูสัมมาสัมโพธิญาณน,นั้นก็เพราะว่าพระอ,องค์สละราชสมบัติออกไปบวชแล้วก็ฝึกกายวาจาใจของพระอ,องค์ให้สงบระง,งับจากกิเลสป่าประธรรมอันยมบยาบต่างๆไปทีแรกนี่นะต่อไปก็เพียรพยายามระง,งับกิเลสอย่างกลางต่อไปก็เพียรพยายามระง,งับกิเลสอย่างละเอียดสุคุม ให้มันหมดไปสิ้นไปก็จึงได้ตัดสรูสรร้สัมมาสัมโพธิญาณอันนี้พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์เนี่ยก็ต้องให้พากันร,รู้จักความมุ่งหมายของพระพุทธเ,เจ้าเพื่อเจ้าทรงมุ่งหมายที่พระองค์เสด็จออกบวชก็เพื่อละกกิเลสให้หมดสิ้นไปทีนี้ เมื่อตัดสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วมาทรงแสดงธรรมที่พระอ,องค์เจ้าตัดสรู้แจ้งแล้วนั้นให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังก็เพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลายจำเอาอุบายธรรมะของพระอ,องค์แล้วไปประพฤติปฏิบัติตามฝึกให้เป็นไปตามที่พระอ,องค์เจ้าเนะนนำสั่งสอนนั้นเนี่ยจุดประสงค์ที่พระอ,องค์เจ้าทรงแสดงธรรม โปรดเวนัยศัตร์ทั้งหลายนะไม่ใช่ว่าแสดงให้ฟังเพลินเพลินสนุกสนุกไปเฉยๆอย่างนั้นไม่ใช่ทรงชี้แนวทางปฏิบัติให้การที่บุคคลจะละกิเลสบาปธรรมได้ต้องปฏิบัติกายวาจาใจของตนอย่างนี้อย่างนี้นี่ถ้าไม่ปฏิบัติอย่างนี้นั้นจะละกิเลสบาปธรรมต่างๆไม่ได้เลยเช่นอย่างว่า ผู้ที่ไม่เพียรละความโลภออกจาก,กจิตใจอย่างนี้นะมันจะให้ทานไม่ได้เลยเมื่อให้ทานไม่ได้ก็ไม่ได้บุญจากการให้การบริจาคทานนั้นไอันี้ผูใ้ใดยังมีความกโกรธหนาแน่นอยู่ในใจไม่เพียรพยายามละความโกรธไม่เห็นโทษ่งความโกรธอันนั้นไม่เพียรละมันให้เบาบางออกไปจากกิตใจ เช่นนี้ผู้นั้นจะรักษาสินให้มั่นคงไปไม่ได้เลยอย่างนี้แหละเพราะว่าบุคคลผู้มีความโกรธอยู่ในใจเนี่ยมันก็พอใจแต่ในการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนั่นแหละลักษณะอาการแห่งความโกรธมันเป็นอย่างนั้นมันขาดจากความเมตตาเมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ความปรารถนาที่จะให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นสุขโดยทั่วกันไม่มีในจิตใจของผู้นั้นเลยเป็นอย่างนั้นผู้ที่มีเมตตากรุณานเพราะว่าระง,งับความโกรธออกจาก,กจิตใจถึงแม้ยังละไม่ขาดก็ตามแต่ว่าโดยอาศัยสติสมาธินั้นแหละครอบงำจิตใจไว้ จิตใจสงบลงไปกิเลสเหล่านี้มันก็สงบตัวลงไปมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้ตอนที่จะถอนรากถอนโคนของกิเลสเหล่านี้ออกได้ก็มาเจริญวิปัสนาปัญญาให้เกิดขึ้นเนมันก็เป็นอย่างนี้แหละมาพิจารณาให้เห็นโทษแห่งความยึดถือของจิตใจนี่ เพราะใจในไปยึดถือขันทั้งห้าอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนตแล้วนี่แหละเป็นบ่อกเกิดของความโลภความโกรธความหลงต่างๆนะเกิดจากความยึดถือเนี่ยเมื่อวิปัสสนาญาณบังเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเบื่อหน่ายในความยึดถืออันนั้นเพราะมันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยโทษนี่แหละเมื่อมันเบื่อหน่ายมันก็คลายความยึดความถือออกได้ มันจึงสามารถที่จะถอนรากเหง้าของความโรคความโกรธออกไปได้นี่เป็นอย่างนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนเมื่อมาแต่จิตใจมันหลงมันเมามานับชาติไม่ทวนแล้วนี้ดังนั้นเมื่อเรามาไม่มาฝึกให้มันสงบระงับแล้วมันจะเกิดปัญญาได้อย่างไรอะ่ะจิตนี้ตกเป็นทาตของกิเลสนั้นมานานเหลือเกินนี่ ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพเราล่วงแล้วมานะลองนึกทบทวนดูให้ดีแันนี้นะเมื่อเราเกิดมาในชาตินี้นะถึงแม้ว่าจะมีกิเลสตัณหาติดสอยห้อยตามอยู่กิเลสส่วนที่เป็นบุญกุศลก็มีออม,มันมันก็ชักจูงให้จิตใจนั่นทำบุญทำทานรักษาศีลไปตามมีตาม,ม,ตามได้ อาน,นิสงทานอาน,นิสงสินเหล่านั่นแหละอาน,นิสงฟังธรรมมูนั่นแหละติดสอยห้อยตามมาอำนวยผลให้ในชาตินี่ให้เราได้มาสนใจในพระธรรมคำสอนของพระเจ้าแล้วยินดีประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้นถึงแม่กิเลสมันจะยังมีอยู่ ไอ้กิเลสส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลมันก็มีเรื่องมันนะมันไม่ใช่มีแต่กิเลสที่จะก่อให้เกิดบาปให้ทำบาปทุกอย่างไปเลยไม่ใช่นะกิเลสให้เป็นบุญเป็นกุศลก็มีให้เข้าใจอย่างนั้นคือบุคคลสร้างบุญบารมียังไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดแล้วกิเลสนี่มันมีอยู่ตามน,นั่นแหละแม้บุคคลจะสร้างบุญกุศลมากมาย อย่างไรก็ยังมีกิเลสติดตามไปอยู่นั่นแหละแต่ว่ากิเลสที่ติดตามผู้นั้นไปมันทั้งเบาบา,างไปแล้วคนที่สั่งสมบุญมางม่าเข้าไปแล้วไอ้กิเลสส่วนที่จะเป็นบาปอคุศลนั้นมันคงระงับลงไปมันก็มีแต่กิเลสซึ่งไม่สามารถที่จะปั่นจิตให้คิดทำบาปทำกรรมต่างๆได้กิเลสเพียงแต่ว่า ดนบันดาลให้จิตใจนั้นคล้องอยู่ในโลกนี้หรือว่าคล้องอยู่ในโลกหน้าอันนี้แหละเรียกว่าท่านกล่าวว่ากิเลสชั้นกลางหรือชั้นละเอียดมันก็ให้คล้องอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่มาละกิเลสบาปประธร,รมอันหยาบชาลามกต่างๆนั้นออกไปจากกายวาจาใจได้แล้ว หากว่าไปหยุดนิ่งอยู่เสียไม่พยายามบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติให้สูงขึ้นไปเช่นนี้แล้วใจนี้มันก็จะหวนกลับไปหากิเลสบาปธรรมอันอย่างหยาบนั้นอีกดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงสั่งสอนให้เจริญสมถาวิปัสสนาต่อไปเมื่อผูใ้ใดชำระกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์จากบาปจากโทษแล้วนะ มันก็เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะทองรองรับอาบุญอากุศลอันเกิดจากสมาธิเกิดจากการเจริญปัญญาวิปัสสนานั้นเหมือนอย่างภาชนะที่เขาทำหล่อหลอมด้วยดีด้วยโลหะเงินบ้างโลหะทองคำบ้างอย่างนี้แหละมันก็เหมาะสมที่จะเป็นที่เก็บของ แก้วมณีโชดหรือว่าแก้วพันลึกเงินทองของมีค่าต่างๆหมูนั้นนะก็ต้องเก็บไว้ในพระอบอันบริสุทธิ์ฟุธผ่องอย่างนั้นแหละมันก็จึงสมดุลกันอ,อันนี้ฉันใดบุญกุศลอย่างสูงขึ้นไปที่จะมีอยู่ในจิตใจของผู้ใดได,ได้ใจของผู้นั้นต้องสะอาดปราศจาก บาปประธรรมต่างๆผ่านการชำระบาปมาแล้วจิตอย่างนั้นนะ่ะมันก็จึงทรงไว้ซึ่งคุณธรรมมันสูงเช่นทรงไว้ซึ่งสมาธิธรรมทรงไว้ซึ่งปัญญาธรรมนี่แหละเราจะทำกิจธุระอะไรต่ออะไรนี่อาศัยสมาธิธรรมนี่แหละเอะเป็นกําลังใจ ให้ทำธุรกิจการงานต่างๆทั้งที่เป็นส่วนรวมก็ดีเป็นส่วนตัวก็ดีอันจะทำการงานต่างๆมันสำเร็จรูล่วงไปได้นั่นต้องอาศัยสมาธิกับปัญญานี้เองสมาธิกับปัญญานี้เอาเอาไปใช้ในทางโลกก็ได้นี่อือทำไมจะเอาไปใช้ไม่ได้ล่ะเพราะเรายัง บรรลุถึงซึ่งบุิพานก็ไม่ได้ยังไปสวรรค์ก็ยังไม่ได้ก่อนยังอยู่ในโลกนี้ก็ต้องสังคมกับคนในโลกนี้นี่นะเมื่อเราสังคมกับคนในโลกนี้เราไม่มีคุณธรรมอันดีงามอยู่ในใจเป็นกําลังอย่างว่านี่แล้วใจนี้ก็ต้องหวนไหวไปตามสังคมคมนั่นๆั้นเพราะเรื่องกระทบกระทั่งมันมีอยู่ทมไปการเข้าสังคมนี่นะ เรื่องที่จะกระทบกระทั่งให้จิตใจวุ่นวายเดือดร้อนต่างๆนี่มันมีวันนี้ผูใ้ใดได้บำเพ็ญสมาธิภาวนาบ่อยๆเข้าไปจิตใจมันเข้มแข็งมันสงบนี่มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณได้อย่างนี้นะมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามเหตุต่างๆที่มันอยู่รอบข้างนั่น เรื่องอะไรกระทบกระทั่ทงมามันก็ไม่หวั่นไหวตามเพราะว่ามันมีบุญมีคุณเป็นเครื่องอยู่มีสติสัมปชัญญะประเข้าประคองจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณนั้นเสมอไปนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าไม่ควรที่จะไปอ้างนน้นอ้างนี้บางคนอ้างแหละเฉันไม่มีเวลาจะทำสมาธิภาวนาเพราะมีธุรกิจการงานภายนอกนี่มากมายเหลือเกิน เช่นพวกพ่อค้าพาณิชต่างๆมวกนี้ยิ่งอ้างใหญ่ไม่มีเวลาเลยมีแต่คิดอ่านการงานเรื่องการค้าการขายอยู่อย่างนั้นถ้าไม่คิดอย่างนี้มันก็จะเสียหายจริงๆอะไรมวนี้แหละแล้วก็อ้าง,างน,นแล้วก็เลยไม่สนใจในการทำสมาธิภาวนาเลยอันนี้ไม่ถูกต้องการที่คิดอย่างนั้นะ คิดอย่างนี้ดีกว่าคิดว่าเราจะฝึกหัดจิตใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิตามคำสอนของพระเเจ้าเพื่อจะได้ไปต่อสู้กับการงานต่างๆที่เรากำลังดำเนินอยู่ะจะมีได้เดือดร้อนจะมีได้วันไว้เป็นทุกข์ไปตามกิจการงานอุปสรรคของการงานบางสิ่งบางอย่าง ก็สามารถที่จะแก้ไขให้มันรุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะคนเราถ้าหากว่ามีใจตั้งมั่นแล้วปัญญามันมีพร้อมแหละนึกคิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้เรื่องนั้นก็ปรากฏเด่นขึ้นมาเลยถ้าคนมีสามาธิเป็นฐานที่ตั้งอยู่แล้วนะพอนึกคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเรื่องนั้นก็กระจ่างแจ้งขึ้นในใจทันทีนี่การที่ใจเห็นแจ้งอย่างนั้นนะท่านเรียกว่าปัญญาอย่างนี้แหละ ดังนั้นอันปัญญาเหล่านี้สมาธิเหล่านี้นะเอาไปใช้ได้เลยทำนาทำสวนก็เอาไปใช้ได้ทำการค่าทำราชการงานเมืองทำการช่างอทำการเป็นหมอเยียวยารักษาคนไข้มือนี่ยิ่งต้องการสมาธิปัญญามากทีเดียวแหละพวกหมอเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคของผู้เจ็บป่วยทั้งหลาย ถ้าใจไม่แน่วแน่แล้วจะวินิจฉัยโลกต่างๆไม่ค่อยได้เลยอันมูนี้นะให้พึ่งพากันเข้าใจไม่ใช่ว่าการเจริญสมาธิปัญญามูนี้นี่เพียงแต่มุ่งว่าจะละกิเลสให้ขาดหมดไปจากกิจใจอย่างเดียวเท่านั้นจะเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยอย่างน,นี้ไม่ได้หมายอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้นน่ะท่านผู้เป็นพระโสดาบันก็ยังครองเรือนอยู่เยอะแยะในครั้งของพุทธเจ้านั้นน่ะท่านก็จะเสื่อมไปแล้วสิออพระโสดาบันเช่นอย่างนางวิสาขาอย่างนี้นะอนาถาบินดีพวกเนี้ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าใหญ่เลยทีเดียวแล้วพอเป็นเศรษฐีเนี่ยทําการค้าอะไรก็ค้ามากหายหลายอ่าท่านก็เอา กำลังของสมาธิปัญญานี่แหละไปใช้ออทำการค้าการขายหาเงินหาทองได้มาแล้วก็บำรุงครอบครัวบ้างแล้วก็ทำบุญถวายทานในพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบ้างธนุบำรุงวัดวาศาสนาไปนี่เพราะฉะนั้นแหละการทำการงานที่ปัดเสจากโทษเนี่ย จึงชื่อว่าเป็นทางมรรคทางผลทางหนึ่งที่ท่านเรียกว่าสัมมากัมมันโตการทำการงานชอบนี่ไม่ใช่ว่าเป็นคุณธรรมอันต่ำๆนะบุคคลผู้ทำการงานด้วยความชาญฉลาดปราศจากบาปประทำกรรมอันชั่วต่างๆหมดนี้นะถือว่าการงานที่ทำไปนั้นคนเรานี้ท่าหาว่า มีจิตเจตนาไม่ไม่เป็นศีลไม่เป็นธรรมแล้วไม่ว่าการงานใดแหละมันก็มันก็เกิดเป็นโทษได้เหมือนกันแหลอะอย่างเช่นทำนาอย่างนี้นะก็ไปแย่งเอาเดนนาเขาอย่างนี้เมืออกับจิตเป็นอกุศลขึ้นมาแล้วอย่างนี้แหละถ้าว่าไม่ไปแย่งเอาเดนนาเขาแล้วอย่างนี้ นาตนมีแดนอยู่ตรงไหนติดต่อกับใครที่ไหนแล้วก็ทําอยู่ในแดนของตนเองนั่นไปอย่างนี้มันก็ไม่เกิดโทษอะไรอะอย่ายนี้แหละแม้ทําสวนกว็เหมือนกันนะอถ้ามีจิตคิดเป็นอกุศลแล้วมันถ้ามีหนทางแย่งชิงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนอยู่นั่นแหละดังนั้นจึงว่ามันขึ้นอยู่กับจิตดวงเดียวนี่แหละ ถ้าจิตนี่เจตนาเป็นอกุศลแล้วการทําการพูดอะไรลงไปมันก็เป็นบาปอกุศลไปพูดง่ายๆถ้าหากว่าจิตตรงนี้มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณสม่ัเสมอด้วยดีแล้วอย่างนี้มันแม้จะทําการงานอะไรทั้งทางโลกทางธรรมก็ดีจะพูดจาปราศัยเกี่ยวกับการงานทางโลก็ดีทางธรรมก็ดีหมู่นี้มันก็เป็นไปในทางดีทางชอบทั้งนั้นเลย ไม่เสียหายเลยเพราะว่าการทำการพูดของผู้มีคุณธรรมอยู่ในใจอย่างนั้นมันมันมีสติสัมปชัญญะกำกับไปทุกระยะทุกเวลามันรู้ผิดรู้ถูกอยู่ตลอดไปเมื่อมันรู้ว่านี่มันมันจะผิดอย่างนี้มันก็ไม่ทำไม่พูดซะเมื่อรู้ว่าอย่างนี้ถูกต้องไม่ผิดก็ทำไปพูดไปอันสติปัญญาตอนนี้นะมันไวที่สุดแหละ ถ้าไม่ไวแล้วไม่ทันนะ่ะไม่ทันกับความคิดเป็นอย่างนั้นมันไม่ทันดังนั้นแหละการที่เรามาฝึกหัดสมาธิภาวนาอะไรโมนี่ก็ฝึกสติสมาธิญ,ญาณนี่ให้มันแก่กล้าให้มันเข้มแข็งให้มันว่องไวเช่นเราหัดโน้มสติเข้าไปภายในจิตอย่างนี้นะโน้มเข้าไปให้มันถึงจิตได้จริงๆอย่างนี้ เมื่อเราหัดน้อมเข้าไว้บ่อยๆสติมันยังเข้าถึงจิตทุกครั้งทุกครั้งไปควบคุมจิตได้อย่างนี้เมื่อเวลามีเหตุอันสาคัญอะไรกระทบกระทั่งมาสติมันก็วิ่งเข้าหาจิตได้ทันทีห้ามจิตได้เรื่องที่ควรจะให้เกิดความโลภความโกรธความหลงความมวัวเมามันก็เกิดไม่ได้บบบนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นในจิตใจของผู้นั้นเพราะว่าผู้นั้นมีสติควบคุมอยู่ ก็คุมจิตอยู่เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ได้ดีไม่วันไหวแล้วมันก็มองเห็นหนทางแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเอะจะเรียกว่าแก้ไขไปในโดยในทางสันติไม่ใช่แก้ไขไปในทางที่ให้เกิดบาปเกิดโทษต่างๆอันมูนี้นะ,ะพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเนผู้ใดบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในตนแล้ว เอาไปใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสมัยทุกการเลยเรียกว่าใช้ดำรงชีวิตให้เป็นอยู่อย่างสันติเรียกว่าเป็นอยู่อย่างที่ไม่ไม่ได้ทำบาปเป็นบุคคลที่เว้นจากบาปได้เมื่อผู้ใดรู้แจ้งในพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยดังนั้นแหละผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาทั้งหลายเนี่ยให้พึ่งพากันพิจารณาเหตุผล ดังที่ราณนาให้ฟังมานี่เมื่อเห็นตามแล้วก็พึ่งพากันตั้งอยู่ในอปมาทธรรมคือความไม่ประมาทความไม่ประมาทในที่นี้ก็คือพยายามมีสติสมัชย์เนี่ยกำกับความประพฤติทางกายวาจาใจนี่อยู่เสมอเสมอไปอันนี้มันมีสมาธิเป็นหลักเนอะ ให้ให้เข้าใจถ้าหากว่าสมาธิถอนซะแล้วไม่ไหวจริงๆร,รักษากายวาจาก็ไม่ไม่ดีรักษาไม่ได้ดังนั้นเนื่อเลืองสมาธิเนี่ยสำคัญต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้ในอริยบททั้งสี่เนี่ยพยายามรักษาจิตให้ตั้งมั่นอยู่เสมอ จิตจะตั้งมั่นอยู่ได้ก็เพราะอาศัยสตินั่นแหละอย่างก็ไปประคับประคองอสัมปัญญะนั่นก็คือตัวปัญญาเมื่อสติระลึกได้สิ่งนั้นแล้วอย่างนี้สัมปัญญะมันก็รู้แจ้งในเรื่องนั้นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็แป,ปรปวนไปในท่ามกลางแตกดับไปในที่สุดมือนนกันหมดเลยมันไม่มีเกิดมีดับแต่สิ่งที่มันไม่เกิดเท่านั้นเลย ให้เข้าใจถ้าสิ่งใดถ้าปรากฏว่ามันมีเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นสิจะไม่ดับไปไม่มีเลยนี่สัมปชัญญะมันกำหนดรู้ได้รู้ไปตลอดถึงว่ามันไม่ใช่ของตนนะถ้าถ้าเป็นของตนมันก็ต้องบังคับได้มันก็ต้องเป็นไปตามใจหวังนี่สัมปชัญญะเนี่ยเมื่ออโรมากเข้าไปมันก็กลายเป็นปัญญาไป นี่การที่มีสติประคองจิตไว้ให้ตั้งมั่นอยู่ได้นั่นนั่นแหละจิตเป็นสมาธิให้เข้าใจการที่จิตสามารถรู้แจ้งในอารมณ์ต่างๆที่กระทบกระทั่งมาทางตาเป็นต้นในขณะนั้นๆอันน,น,น,นั้นแหละคือวิปัสสนานี่พอรู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วไม่ยึดมัน่นไม่ถือมัน่นไว รูปมากระทบตาอย่างเนี้ยจิตไม่ยึดมั่นแล้วรูปนั้นสัญญาในรูปนั้นมันก็ดับไปเสียงมากระทบหูเนี่ยเมื่อจิตไม่ยึดถือในเสียงนั้นแล้วสัญญาในเสียงนั้นมันก็ดับไปเป็นต้นเหล่านี้แหละมันสําคัญอยู่ที่จิตนี่ห้ามจิตได้จิตตั้งมั่นลงได้นี่สำคัญมากให้พากันใส่ใจเรื่องนี้ให้มาก สังเกตจิตใจของตนให้ได้ว่าใจเรามันหลอดแหละหรือมันหนักแน่นอันนี้ทุกคนต้องรู้เรื่องตัวเองจะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เมื่อใครรู้ว่าจิตตนนี้ยังหลอดแหละอยู่ยังไม่หนักแน่นพองเนี่ยเอาก็พยายามเพ่งเข้าไปแหละอาศัยการเพ่งนี่แหละทําให้ใจมีกำลังเข้มแข็งไม่หลอดแหละเพ่งเข้าไปภายในมันจะทุก ขเวทนาเกิดขึ้นอย่างไรก็อดทนเออไม่ย่อท้ออย่างนี้นะสู so, ้นี่เพื่อเราจะฝึก,กิจี้ให้มันเข้มแข็งถ้าหากว่าเรากลัวต่อทุกขเวทนากลัวต่อความกระทบกระทั่งอะไรต่ออะไรอยู่ยนั่นนะใจเข้มแข็งไม่ได้เลยจะเป็นคนรอแหลกอยู่นั่นเรื่อยไปเลยถ้าใจรอแหลกนั่นเดี๋ยวก็ หมุนไปความรักได้รวดเร็วมากเมื่อพบสิ่งที่ควรจะสิ่งที่น่ารักก็หมุนไปตามความรักนั่นได้อย่างรวดเร็วเมื่อไปเจอเรื่องที่น่าเกลียดน่าช่างเอาจิตใจก็หมุนไปทางเกลียดทางนั้นได้ไวเนี่ยเรียกว่าใจเราแหละมันเป็นอย่างนั้นอันคนเรานะ่มันพ้นทุกข์ไปไม่ได้อยู่ในโลกอันนี้ก็เพาะใจมันหล่อแหล่นี่แหละให้เห็นโทษของมัน ผู้ใดเห็นโทษอย่างนั้นแล้วก็ทำความเพียรที่เพ่งเข้าไปอย่าไปโยท้อเลยเพ่งไปเพ่งมาจิตนี่เมื่อมันถูกเพ่งเข้าไปมันไม่มีโอกาสจะได้คิดสงสายไปภายนอกแล้วมันก็สงบลงได้เนี่ยชานางแปลว่าเพ่งนี่คำว่าเข้าชานคำว่าเข้าชานนั่น คือเพ่งจิตนี้เองแหละเพ่งแล้วพินิจไปพร้อมนี่นะเพ่งแล้วเพ่งเข้าไปนี่ก็เห็นอารมณ์คือความคิดความนึกสงสารนี่มันเกิดดับไปเกิดดับอยู่นั้นไม่มีอะไรจีรังยั่งเงนเลยความคิดความนึกต่างๆความจําความหมายอะไรหมนี่นะไม่มีอะไรยั่งเงืนสักอย่างเดียว เรารู้เราเห็นในขนาดแห่งอยู่นั่นแหละเมื่อเห็นอยู่งนั่นแล้วจิตใจมันก็คลายแล้วไม่ยึดไม่ถือเลยใจที่เคยยึดเคยถือเรื่องราวต่างๆมาแต่ก่อนนั้นมันก็วางได้พอมันเห็นมันไม่มีแก่นสารอะไรนี่มันเกิดมันดับอยู่นี่แล้วจะไปยึดให้โง่ไว้ทำไมอ่ะนี่เตือนตนเข้าไปสิยึดไว้มันก็เป็นทุกข์เปล่า อย่าไปยึดถือมันเลยตัวเองสอนตัวเองเข้าไปอย่างนั้นนะเพียรสอนตัวเองเข้าไปอยู่นั่นแน่นอนแหละมันต้องวางได้มันต้องวางได้มันต้องอาศัยความเพียรน,นะใครจะทำให้ใครไม่ได้เนอะอเรื่องมนุนะีน่ะทุกคนต้องทำเอาเองใครไม่ภาคเพียรสอนตัวเองฝึกตัวเองเข้าไปคนนั้นก็พ้นทุกข์ไม่ได้ จะให้คนอื่นช่วยไม่ได้เลยทางพ้นทุกข์ของจิตใจนี่ไอเราช่วยกันเรื่องเงินเรื่องทองเข้าของวัตถุต่างๆภายนอกนั้นเราช่วยกันได้แต่การที่มาช่วยหยิบยกกิเลสออกจากจิตใจของคนเราให้ได้กันนี่ไม่ไม่มีทางไม่มีใครช่วยใครได้เลยมีแต่ตัวใครตัวมันเท่านั้นแหละดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พิ่งพากัน จำหลักปฏิบัติอันนี้โดยเฉพาะนี่ไว้ให้ให้มันมั่นคงนะโดยเฉพาะเรื่องการเพ่งจิตออการเข้าน้อมสติเข้าไปควบคุมจิตเนี่ยอันนี้สำคัญมากแม้บุคคลใดที่จริญกรรมฐานอะไรไรก็ช่างแหละถ้าหากว่าไม่เพ่งสติเข้าไปให้ถึงจิตควบคุมจิตไม่ได้แล้วกรรมฐานเหล่านั้นก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไรเลยนอนหรือก็พลิกไปในเรื่องอื่นเนี่ย เอาสมมุติว่าเพ่งดูกระดูก่านนี้นะเพ่งไปนอนึ่งจิตเพลกระไปเห็นสิ่งอื่นภายนอกนู่นอย่างนี้นะนั่นเนี่ยเรียกว่ากรรมฐานมันไม่สําเร็จไปได้เมื่อจิตมันไม่เข้มแข็งแล้วดังนั้นแหละให้พึ่งพากันหัดเพง่งให้ใจเข้มแข็งตั้งมั่นลงไปด้วยดีดังแสดงมาสมควรแก่เวลา ขอยุติลงเพียงเท่านี้